สวัสดีค่ะน้องหญิงมาซีเจสาขาเทศบาล2บุรีรัมย์นะคะ ทางออกบุรีรัมย์ค่ะขังทางรถไฟมานะคะน้องหญิงสิมาซื้อของฝากปลาเข็มค่ะปลาเข็มบ่สบายค่ะสิไปเยี่ยมปลาเข็มจักหน่อยนะคะน้องหญิงก็ได้ใส่บริการของซีเจสาขาเทศบาล2นะคะ ไปมุมบรรยากาศค่ะเพราะว่าห้างเพิ่นใหญ่ ใหญ่เพิ่นเปิด6 โมงเช้าไป4 ทุ่มเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวพาเข้าไปชมบรรยากาศจ้า นี่ ก็ซื้อนี่ก็ได้ข้าวเหนียวข้าวเจ้า ก็อันนี้ของอะไรอะเอ้ย A06 A06 นี่ไงข้าวเหนียวข้าวเจ้าคุณ
แต่ยังไม่เสร็จกับโทนนั้นอ่ะ2 ชั่วโมงละ
อันนี้เหรอ
อันนี้ไปบอก
แล้วซื้อนมซื้อนมนมกลับนมกลับ แล้วซื้อของสุขภาพดูไปดูเอ้ยนมอยู่นี่นมอยู่นี่ ลูกของเขาหมดเหลือหมดแล้วนี่
ขายดี
เออ อันนี้บ้าง
เออยุโรปอะไปโลก
55ให้ แล้วตัวนี้แหละ100พอดี
อืม
184เอานม
เดี๋ยวไงเอานม
เอานมบ่
อืมเดี๋ยวเอานมยิงเอานั่นไป
โอเคปะ เอานมยังเจ้า
เดี๋ยวเลยแนมหา
อ๋อนมมันแพ็คมันอยู่นี่มั้ง พี่อยู่นี่พี่สาว นี่ไงนม
อืม
ไปหาซื้อในห้องทองกันก็ได้
อืม
นายเต็มโพสเลย แต่ว่าจะไปแล้ว
พาไปสีสีขาวสี เขียว ทางทำไมนี่ก่อน ลดไป43 บาทเหลือ336
สมาชิกกดเบอร์ด้านหน้าค่ะ
เดี๋ยวตัวเล็กไปเดี๋ยวผมอันนี้ทีหลังนะ ซีเจสวัสดีครับ
309 บาท
ตัวไม่มี ราคาตัวสมาชิกให้ผมนะ29 บาท ซีเจสวัสดีครับ
ขายอยู่รถเดียว
ไปถาม
เนี่ย